ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพ่อใหญ่ศักดิ์พาเฮ็ดพากิน มื้อนี้พาย่างไส้หมูครับพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไส้หมูไปตลาดเพิ่นว่าซื้อบ่ไส้หมูว่าซั่นอืมซื้อครับว่า แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนให้เบิ่งครับพี่น้องขั้นตอนมันต้องไปต้มให้มันสุกๆไขมันออกหมดเฮาจังมาย่าง พอเอามาย่างแล้วมันสินุ่ม มันสิบ่หยาบไส้จุ่มนี่ครับผม อย่าลืมเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ศักดิ์แหน่ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะครับผม ติดตาม ฝากแชร์ฝากบอกต่อกันไปนะครับผมว่าพ่อใหญ่ศักดิ์เพิ่นกินไส้หมูครับมื้อนี้ ฝนกระตกพอดีพอดีนี่ครับผม มาครับผม บ่ได้ซอยได้หั่นเด้ครับเอาตอนบักโคโลเคเลโลด ผักอีเลิศห่อผักอีเลิศ อืม อืม ผมถึงใจเกียว อืม บ่มีหยาบครับใส่นุ่ม บ่เหนียว พูดนะพี่น้อง ต้มใส่หมูใส่น้ำซื่อๆพี่น้องใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดจักหน่อย มันสุกคักๆแล้วเราจังมาปรุงรสแล้วก็ย่างอีกโอ้สุดยอด แก้วกับเป็นแก้วผมพี่น้องแก้วผม ผมตายบ่เรื่อง แซ่บครับ อืมอืม อืม กระเทียมผู้ใดกินได้มือละ เจ็ดแปดกีบอย่าให้เกินนี่นะครับผม ลดไขมัน อืม โดดพี่น้อง พ่อใหญ่ศักดิ์กราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมที่เป็นกำลังใจพ่อใหญ่ศักดิ์ เอาไว้คลิปหน้านะครับผมคำสุดท้ายโชว์ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง